ต่อไปนะคะ เมื่อเรา เข้าร่วมกิจกรรมแล้วมีการบันทึกในสมุดกิจกรรมนะคะ ก็ การบันทึกกิจกรรมนะคะอาจารย์จะไม่ได้กล่าวรายละเอียดตรงนี้นะคะอาจารย์จะ ให้ข้อมูลนักศึกษา หลังจากที่เราได้เจอหน้ากันอีกครั้งนะคะ กรณีที่นักศึกษานะคะไม่ผ่านกิจกรรมไม่ผ่านกิจกรรมในที่นี้ก็คือว่า นักศึกษา นะอย่างเช่น กิจกรรมปฐมนิเทศวันนี้มีนักศึกษาที่ไม่เข้าร่วมนะคะอาจารย์ ปฐมนิเทศออนไลน์นะคะนักศึกษาจะ เข้าร่วมหรือไม่เข้าร่วมอาจารย์จะเช็คได้ก็ต่อเมื่อนักศึกษานะคะ เข้ามาแล้วก็ พิมพ์ชื่อรหัสสาขาวิชาคณะนะคะ แล้วก็ทำแบบประเมินส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะใครไม่มีนั่นแสดงว่าคุณไม่ได้เข้าร่วมนะคะกิจกรรม ปฐมนิเทศนะคะนักศึกษา ก็จะไม่ผ่านนะคะเมื่อไม่ผ่านนะคะต้องทำยังไงนะคะในสมุดกิจกรรมก็จะมี แบบคำร้องขอแก้กิจกรรม หรือขอซ่อมกิจกรรมนะคะ กรณีที่ไม่ผ่านนะคะก็จะมี แบบคำร้องนะคะให้นักศึกษากรอกว่าต้องซ่อมนะคะกิจกรรมไหนของวิทยาเขตของคณะของหลักสูตรให้นักศึกษามาเขียนกิจกรรม แล้วนำไป เสนอนะคะหัวหน้างานหรือผู้รับผิดชอบอที่ฝ่ายกิจการนักศึกษาและกิจการพิเศษนะคะต่อไปนะคะอาจารย์จะพูดถึงหรือขาดเสียไม่ได้เลยนะคะก็คือ เป็นกิจกรรมของ ชมรมนะคะ นะคะนโยบายหลักเกณฑ์แนวทางนะคะเกี่ยวกับการตั้งชมรมนะคะก็จะมีแขวนไว้ที่เว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยเรานะคะ นักศึกษาสามารถไปศึกษาได้นะคะเช่นว่าใครต้องการที่จะจัดตั้งชมรม ขึ้นมานะคะก็มีหลักเกณฑ์และแนวปฏิบัตินะคะไม่ใช่ว่านักศึกษาจะ มีเพื่อนอยู่ห้าคนก็จะมาขอตั้งเลยไม่ได้นะคะก็จะมี ข้อบังคับและประกาศให้เราว่าเราก็ต้องปฏิบัติตามนะคะถึงจะตั้งชมรมได้นะคะเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวนักศึกษาค่อยไปศึกษาดูนะคะ ประเภทของชมรมนะคะก็จะมีอยู่ห้าประเภทนะคะ ก็ ชมรมนะคะหรือ กิจกรรม ชมรมนี้อาจารย์ก็จะร่วมกับองค์การนักศึกษานะคะแล้วก็อาจารย์ทั้งสามคณะนะคะทั้งอาจารย์และเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมีอยู่ นะคะ ห้าด้านห้าชมรมนะคะก็ชมรมที่หนึ่งก็จะเป็นชมรมเกี่ยวกับด้านการส่งเสริมวิชาการนะคะชมรมที่สองนะคะด้านการส่งเสริมนะคะศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะด้านที่สามการส่งเสริมนะคะด้านจิตอาสา ด้าน ที่สี่นะคะชมรมก็คือการส่งเสริมนันทนาการ แล้วก็สุดท้ายนะคะชมรมด้านการส่งเสริมกีฬา นะคะ ก็นะคะในการจะเข้าร่วมชมรมนะคะก็จะมีใบสมัคร นะคะ สมาชิกของชมรมของวิทยาเขตนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้นะคะนักศึกษานะนักศึกษาสังเกตได้เลยว่านะคะอาจารย์จะ มีชมรมที่บังคับที่นักศึกษาต้องเข้าร่วมต้องต้องเข้าร่วมทุกคนนะคะ ก็จะเป็นชมรมด้าน วิทยาการวิชาการนะคะ ก็เป็นชมรม นะคะภาษาอังกฤษนะคะ ชมรมภาษาอังกฤษทำไมถึงต้อง บังคับนะคะเพราะว่าชมรมภาษาอังกฤษนะคะนักศึกษาชั้นปีสุดท้ายทุกคนนะคะก่อนจะสำเร็จการศึกษานักศึกษาจะต้องมีการสอบนะคะภาษาอังกฤษนะคะ แต่นะคะ การเข้าชมรมภาษาอังกฤษนี้ไม่จำเป็นว่าปีหนึ่งนะคะต้องเข้าร่วมชมรมภาษาอังกฤษตั้งแต่ปีหนึ่งเลยนะคะ ภายในสมมุติเช่น คณะศึกษาศาสตร์นะคะ เรียนห้าปีนะคะชั้นปีที่ห้าออกฝึกสอนอีกสี่ปีนี้นะคะ ก็คือ จะเข้าชมรมภาษาอังกฤษ ตอนปีไหนก็ได้ไม่บังคับนะคะคือบังคับให้ให้เลือกนะคะแต่ว่าในการเข้าร่วมก็คืออย่างเช่น นายกนะคะ สมัครเข้าร่วม ชมรมด้านกีฬาก็เขียนระบุกีฬาไปว่าอาจจะเป็นวอลเลย์บอลนะคะ ชมรมภาษาอังกฤษนะคะเข้าก็คือในกอเนี้ย อาจจะไปเข้า ชมรม ในชั้นปีที่สองก็ได้ปีหนึ่งยังไม่ได้เข้านะคะ อาจจะไปเข้าช่วง ปีสองก็ได้หรือปีหนึ่งปีสองไม่เข้าแต่ไปเลือก เข้าชมรมภาษาอังกฤษในชั้นปีที่สามนะคะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่นักศึกษานะคะต้องผ่านนะคะเพราะว่ามันเป็นประโยชน์ของนักศึกษาเองนะคะ ก็เดี๋ยวใบสมัครนี้อาจารย์จะลง ส่ง คิว อาร์ Code ให้นักศึกษากรอกมาอีกครั้งหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือให้นักศึกษาดูว่านะคะ ใครที่ยังไม่มีรหัสนักศึกษานักศึกษาก็ใส่รหัสเลขประจำตัวผู้สอบก่อนนะคะเข้ามากรอกมาก่อนนะคะ ทีนี้จะทราบได้ไงนะคะว่าชมรมอะไรมีให้เลือกบ้างครับนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ ก็จะมีชมรมกีฬาก็จะมีทั้งหมดนะคะสิบเจ็ดชมรมกีฬานะคะก็จะมีฟุตบอลฟุตซอลว่ายน้ำนะคะวอลเลย์บอลปัญจศีลัตเทนนิสรักบี้มวยไทยมวยสากลกรีฑา ศิลปะป้องกันตัวนะคะ จานร่อนบาสเกตบอล นะคะเทเบิลเทนนิสเปตองแบดมินตันฮอกกี้ฟันดาบนะคะ หรือถ้านักกีฬาหรือนักศึกษานะคะที่ต้องการ อยากให้มีกีฬาเพิ่มอยากจัดตั้งชมรมเพิ่มเช่นนะคะกีฬากอล์ฟอย่างเงี้ยนะคะนักศึกษาจะต้องมีสมาชิกในชมรมนั้นนะคะสามสิบไม่น้อยกว่าสามสิบคนนะคะถึงจะขอจัดตั้งได้ นะคะ ต่อไปชมรมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมนะคะก็จะมีนะคะ ศาสนาพุทธอิสลามคริสต์นะคะแล้วก็การละเล่นพื้นบ้านและกีฬาไทยนะคะ ก็ ชมรมที่สามด้านจิตอาสานะคะก็จะมีอยู่สี่ก็จะเป็นบำเพ็ญประโยชน์นะคะ อนุรักษ์ธรรมชาตินะค่ายอาสาพัฒนาและการผูกผ้าประดับตกแต่งนะคะ ต่อไปชมรมที่สี่นะคะชมรมวิชาการก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ที่ใบสมัครนะคะภาษาอังกฤษนี้เราก็ได้ เป็นบังคับให้เลือกไปแล้วนะคะก็จะมีถ่ายภาพคอมพิวเตอร์แล้วก็สื่อสารมวลชนนะคะ ต่อไปชมรมนันทนาการนะคะก็จะมีโยคะแอโรบิกดนตรีเกมและเกมนำนะคะ ที่กล่าวมาเนี้ยนะคะนักศึกษาคนไหนที่ สนใจชมรมไหนให้เราระบุไปเลยเขียนในใบสมัครนะคะ ว่าต้องการลงชมรมอะไรบ้างนะคะ อา อาจารย์ได้ ให้ความรู้ความเข้าใจนักศึกษาไปแล้วเกี่ยวกับการจัดกิจกรรมนักศึกษา นะคะ ของวิทยาเขตว่านักศึกษาต้องเข้าร่วมกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กิจกรรมคร่าวๆที่อาจารย์ได้อธิบายเบื้องต้นให้นะคะ แล้วก็ส่วนใบสมัครหรือใครสนใจที่จะเข้าร่วมชมรมนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะส่งนะ คิว อาร์ Code ส่งลิงก์ให้ในช่องทางกลุ่มนะคะ ก็ให้นักศึกษานะคะ ทุกคนนะคะที่เข้าร่วม ปฐมนิเทศในวันนี้นะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณนะคะ นักศึกษาทุกคนนะคะขอให้นักศึกษานะคะรักษาสุขภาพด้วยนะคะในช่วงโควิดนี้นะคะหวังว่าเราจะได้มีโอกาสนะคะ ได้มาเจอกันในรั้วเขียวขาวเหลืองนะคะ ก็อาจารย์ก็ขอสวัสดีค่ะ